และความเร็วสูงสุดของแต่ละพอร์ตนะครับอยู่ที่ สองร้อย เมกนะครับผม สวัสดีครับ ร้าน PP Solution นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวนะครับสินค้า สวิตช์ แปด พอร์ตนะครับผม ที แอล เอส เอส หนึ่งศูนย์ศูนย์แปด ดี นะครับผมสำหรับท่านใดนะฮะที่มีปัญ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 หา เรื่องพอร์ตแลนไม่พอนะครับผม แนะนำเป็นตัวนี้เลยครับผมขนาดเล็กกระทัดรัดนะครับ แต่ให้พอร์ตมาถึง แปด พอร์ตนะครับผม และความเร็วสูงสุดของแต่ละพอร์ตนะครับอยู่ที่ สองร้อย เมกนะครับผม
Wow.
แล้วก็มีตัว Green นะครับเทคโนโลยีนะครับผมช่วยในการประหยัดพลังงานนะฮะก็ตัวนี้เป็น plug and play นะครับผมสามารถเสียบแล้วก็ใช้งานอินเทอร์เน็ตได้เลยนะฮะเรื่องเสียงรบกวนนี่ไม่มีแน่นอนนะครับผมเพราะมีโหมดนะครับ fanless นะครับผมที่จะลดเสียงรบกวนจากพัดลมลงนะครับผมสำหรับท่านใดที่สนใจสินค้านะครับ สามารถสั่งซื้อได้ที่ Lazada Shopee นะครับหรือแอดไลน์ของ PP Solution ได้เลยนะครับผม สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ